สวัสดีครับผมมาพบกับผมโอ๊ตจูนบายโอ๊ตนะครับก็เรามาแข่งในรายการ PT นะครับวันนี้เนี่ยมีรถแข่งในรุ่นกระบะเนี่ยประมาณ 5 คันนะครับรถ แข่งในรุ่นรถเก๋ง2คันนะครับผมการมาแข่งครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือต้องการมาพัฒนารถนะครับอย่างผมก็สร้างรถแข่งมาอีกคันหนึ่งเพื่อมาพัฒนากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันว่าผลงานสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็อาจจะไม่ได้เน้นหวังบ้างนะเพราะว่าเรามาเพื่อเก็บข้อมูลนะครับผมในสนามนี้นะเป็นสนามแรกของรายการ PT นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวันพัชเดชไม้หอมนะครับ อยู่ทีม SK6 จูนไบโอนะครับ วันนี้ผมก็มาวิ่ง Car Club ของรายการ PT เป็นรุ่น Car Club Pro A ครับผม เพื่อจะดูการทำงานของรถ แล้วก็น้ำมันเครื่องตัวที่เรากำลังผลิตขึ้นมาก็คือตัว SK6 Racing ครับผมเบอร์ 10 W50 ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าของเกาหลี อันนี้แต่จริงๆแล้วเราก็ใช้มาทุกสนามอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่ผมใช้มาผมยังไม่เจอความร้อนของน้ำมันเครื่อง ความร้อนตอนนี้มันอยู่แค่ 70ถึง73
เมื่อวานที่ลองลงไปซ้อมวิ่งครับก็คือรถมันมีอาการแบบมีอาการออกโค้งช้าก็เลยผมก็เลยทำการเปลี่ยนเฟืองท้ายไป เพื่อ จะทำให้ในโค้งเนี่ย มันออกโค้งได้เร็วขึ้นครับเราไปได้ไวขึ้น
ครับจากปัญหาที่เกิดวันนี้นะครับที่เบรก มันเฟดนะครับก็เกิดจากความร้อนนะครับ จากที่ แผ่นดักลมด้านหน้านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่สปอยเลอร์รุ่นใหม่ขึ้นมาปุ๊บมันทำให้เกิดการตัดลมที่น้อยขึ้นนะครับเพราะว่าตัวแผ่นตัวนี้อาจจะไม่ได้กวักลมข้างล่างมาก หรืออาจจะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือผ้าเบรกมันบางไปครับมันทำให้เกิดความร้อนส่งผ่านตัวกระบอกสูบเข้ามาทางคาลิปเปอร์นะทำให้น้ำมันสามารถเดือดได้นะครับ
ครับผมชื่อวลิตอ่อนระยับนะครับหรือชื่อเก่งเรซซิ่งเว็บนะครับ ในตอนนี้เขามาแข่งรายการ PT Decathlon Racing Series 2024 รุ่นสยามทัก ในสังกัดทีมซิกจูนไบโอส BRC Racing Team คันนี้ของบังคับหมายเลข 88 นะครับก็เป็นเบอร์ประจำของผม ซึ่งเป็นรถคันนี้ 4 ประตูนี้ อีซู 4 ประตู การแข่งคันนี้ก็คือเราได้เตรียมความพร้อมของรถก็คือค่อนข้างหลายอย่างอย่างเช่นเครื่องยนต์ทำมาใหม่ แล้วก็ ช่วงล่างนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวเรามาแก้ไข บ้างเพราะว่ามีปัญหาอยู่ แล้วก็ส่วนน้ำมันเครื่องที่เราใช้ก็คือเราใช้ตั้งแต่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายรวมถึง coolant